สวัสดีค่ะ มาเด้อ มากินข้าวกับป้าเดือน มื้อนี้ป้าเดือนกินข้าวกับต้มมะระเนาะค่ะเนาะ กินต้มมะระแล้วก็มีกล้วยหอมนำเนาะค่ะเนาะ มื้อเช้านี้ป้าเดือนบ่ทันได้ลาพี่น้องอยู่ คลิปป้าเดือนตก ป้าเดือนเฮ็ดโทรศัพท์แบบใดบ่หมุนติ้วๆ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย จักไปจิ้มแนวใดหลุดปุดเลย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ให้อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทั่วโลก มากินข้าวกับป้าเดือน นี่ป้าเดือนไป อันนี้ป้าเดือนบ่ได้เฮ็ดเองเด้ มะระป้าเดือนไปซื้อมะระถุงเขาเจ้ามาเนาะค่ะเนาะ ออกไปซื้อของ ซื้อยา ซื้อหยังมากิน ขาป้าเดือนบวมเนาะ ป้าเดือนก็เลยไปซื้อยา บ่ทันได้ไปหาหมอ ซื้อยามาสำรอง ซื้อยาพารา ยาแก้ปวดมาไว้ ซื้อเมตาดีนมาไว้ทานำเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยเห็นแม่ค้าเพิ่นขายกับข้าวอยู่ ป้าเดือนก็เลยซอยเพิ่นถุงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถุงละ 50 บาท เพิ่นก็เคยเอาอันนั้นอันนี้ให้ป้าเดือนกินบ่เซาจักเทื่อ ป้าเดือนก็เลยซอยเขาเจ้า ฝนมันตกนำ เพิ่นก็สิกลับบ้านนำ ก็เลยซื้อก็ซื้อ ก็เลยซื้อเขาเจ้ามากินนำเนาะค่ะเนาะ พอดีกับฝนตก ป้าเดือนก็ตากฝนไป เอากางร่มตากฝนไปเนาะค่ะเนาะ เอาร่มกางตากฝนไปนำ ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง เอิ้นพี่น้องมากินข้าวนำเนาะค่ะเนาะ มื้อคืนนี่ป้าเดือนก็ขึ้นไลฟ์แล้ว จักเอามือไปจิ้มจั่งใดจั่งค่อยหลุดจากพี่จากน้องเฮา ซั่วสิได้ขึ้นใหม่อีก มื้อเช้านี้เนาะ มื้อเช้านี่ล่ะ บ่แม่นมื้อคืน ลืมมื้อเช้า เว้าไปเว้ามาก็สิหลง ป้าเดือนก็เลยสิกินข้าวจักหน่อย ออกไปซื้อของแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ฝนยังตกบ่ทันเซาอยู่ ฝนตกเปียกเบิด เบิ่งเด้อพี่น้อง ป้าเดือนสิให้เบิ่งฝนตกเปียก แมวป้าเดือนไปทางไหนน้อนี่เนาะ นี่ฝนตกเปียก ป้าเดือนบ่ทันได้ล้างกระทงกระทะอยู่ เปียกคักหลายพุ่นน่ะ ป้าเดือนเลยบ่ได้ขัดพื้นช่วงนี้ เพราะว่าขาป้าเดือนเปื่อยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เปียกแล้วบัดนี้ เปียกเบิดเลย ป้าเดือนว่าสิตากฝนขัดก็ย้านเจ้าของเป็นไข้ ก็เลยบ่ได้ เอานี่มาวางไว้นี่ก่อน น้ำต้ม ต้มน้ำให้เพิ่น บ่ทันได้ล้างเตาแก๊สอยู่ กินข้าวแล้วค่อยสิล้างเนาะค่ะเนาะ เปียกเบิดเลย เบิ่งในครัวป้าเดือน ป้าเดือนปิดเตาแก๊สก่อน โอ้ ปิดแล้ว พุ้นน่ะ น้ำเปียก เปียกเบิดเลย ไม้กวาดป้าเดือนก็เปียกน้ำ ฝนตกเปียกเบิดเนาะค่ะเนาะ เอาค้างไว้นี่ก่อน ฝนตกเปียกโพด เปียกคักเปียกแน่ ป้าเดือนบ่ทันได้เมี้ยนอันนี้ เดี๋ยวให้ฝนเซาดีๆ ป้าเดือนจั่งค่อยสิมาล้างมัน ป้าเดือนสิเปียก ป้าเดือนก็หัวแต่อาบน้ำมาเมื่อกี้นี้ ไว้นี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเข้ามาแล้ว ป้าเดือนสิไปอันนั้นให้เพิ่นก่อนเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเข้ามาเนาะเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปแล่นเปิดประตูให้เพิ่นแล้วตั้งกล้องไว้เนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เดือนตั้งอันกล้องไว้ โอ้ย แล่นก็เมื่อยเนาะค่ะเนาะ ไปเปิดเพิ่นกดออดรัวโพด เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ไปมาก็เมื่อยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ให้เว้าก็สิบ่ถืก เมื่อยหลาย แล่นอีลุกอีหลุน ย้านไปเปิดประตูเขาบ่ทัน เขากดออดรัวโพดเนาะค่ะเนาะ แล่นก็เมื่อย เทิงเจ็บตีนนำ บ่แม่นหยังดอก มันเป็นแผลเนาะค่ะเนาะ เป็นแผลคักคัก โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ เอิ้นตีนพะนะ เอิ้นเท้าเนาะ จั่งค่อยสิถืก ป้าเดือนก็ได้ จั่งแม่นบ้านนอกแฮง พี่น้องเอ้ย ขาเจ็บ อันกลางฝ่าเลย เขาเอิ้นกลางฝ่าเท้าเนาะ ของป้าเดือนเป็นแผล อันบวมอักเสบ ใส่ได้บ่ เจ็บ เจ็บ ย่างแฮงก็บ่ได้ ย่างหั้นจุกหั้นจุกอยู่พี่น้องเอ้ย แต่แนวเป็นๆ ขาบ่ทันได้ดีแล้ว บัดทีนี้ป้าเดือนก็เลยไปขัดพื้นขัดหยังลงลอกท่อเฮ็ดหยังก็เลย มันก็เลยอักเสบขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าป้าเดือนบ่มีเกิบอีอบใส่ คันมีเกิบอีอบใส่ก็ไคแหน่อยู่ อันนี้บ่มีเลย ป้าเดือนบ่ได้ซื้อมาไว้ แต่ก่อนป้าเดือนซื้อมาไว้เทื่อหนึ่งนั่นล่ะ ป้าเดือนเลยขนเมือบ้าน เพราะว่าตอนนั้นป้าเดือนมือเปื่อย ป้าเดือนเลยเอาไปใช้อยู่เรือนป้าเดือน ป้าเดือนเลยบ่เอากลับคืนมา ว่าสิซื้อใหม่ก็จาซื้อ บ่ได้ซื้อจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มีแต่จากับจา มีแต่จากับจา <laughs> คือเขาว่านะ <laughs> มีแต่จากับจา บ่ได้ซื้อจักเทื่อ เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางไหนก็อย่าลืมใส่แมส อวยพรพี่น้องจักรอบก่อน ไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ สวัสดีค่ะ